สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนครับผมนะครับ คลิปนี้ครับอ่า เอฟ ซี อยากให้ผมมารีวิวนะครับผมรถนะครับอ่ารถจอห์นเดียร์นะครับผมนะครับเดี๋ยวสิรีวิวคูโบต้าให้เบิ่งนำนะครับว่าผมแต่งหยังไปแน่นะครับผมนะครับหลักๆเลยนะครับผมนะครับ เสาธงครับผมนะครับเสาธง นะครับ อันนี้มัน ราคาอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับอ่าผมซื้อมาสามร้อยแปดสิบบาท นะครับเสาธงนะครับ อันที่สองครับผมนะครับเป็นอ่าจุกระบายอากาศครับผมข้านหน้านะครับ ผมนี่ นะครับผู้ใดที่ยังบ่ใส่อยู่นะครับ หาซื้อมาใส่ซะนะครับ มันจะเป็นตัวอ่าระบายแรงดันนะครับ อากาศในคานหน้าที่เวลาเราทำงานมันจะมีเอ่ออากาศนะครับในคานนะครับ มันจะระบายออก นะครับ เพราะว่ามากับรถก็มีอยู่ครับผมแต่ว่ามันระบายออกบ่ได้เต็มที่นะครับ ผมนะครับ มันระบายออกบ่ได้เต็มที่นะครับ อันนี้มีขายนะครับ ผมนะครับ มีขาย นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมนะครับ อันต่อไปนะครับ ผมเป็นยางหน้านะครับ ยางหน้ายี่ห้อ บี เค ที นะครับ ผมขนาด เก้าจุดห้า ขอบสิบแปด นะครับ ผม เก้าจุดห้า ขอบสิบแปด นะครับ นี่ นะครับหน้ายางใหญ่ขึ้นนะครับ ผมขอบเท่าเดิมนะครับ ความสูงก็ บ่มันบ่ต่างเก่านะครับ แต่ว่าหนามันใหญ่ซื่อนะครับ ความสูงก็ต่างกันนิดนึงนะครับ นิดนึง เพราะว่าดอกยางมันยังใหม่นะครับ ยางหลังเป็นยางเดิมนะครับ ผมนะครับ เอ่อพี่ๆหลายคนจะถามว่าผมเปลี่ยนยางหลังบ่ยางเดิมครับยางเดิมนะครับ ผู้ใดที่ยังบ่เปลี่ยนนะครับ ถ้าอยากใส่ยางแบบยางหน้าคืออย่างของผมก็ สอบถามเข้ามาได้ครับผมนะครับ ราคาเส้นละ หกพัน บาทนะครับ ผม นะครับ เฉพาะยางนอกนะครับ ผมนะครับยางในเขาใส่ตัวเก่าได้คืออย่างของผมผมก็ใส่ตัวเก่า นะครับ อ่าต่อไปนะครับ ผมด้ามต่อใบมีดครับผมด้ามต่อใบมีดนี่ นะครับ ผู้ใดที่ยังบ่มีก็ หาใส่ซะนะครับ มันรถมันจะได้ขับดีขึ้นนะครับ เป็นบอกผมต่อขึ้นมายาวนะครับปึ๊บพี่ นะครับ เวลาขับมันจะพอดีนะครับ ผม นะครับ ชิ้นนี้นะครับ ผมสี่ร้อยนะครับ รวมส่งนะครับ เก็บปลายทางนะครับ ด้ามต่อใบมีดนะครับนี่ปึ๊บ นะครับ อ่าติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นไฟลีครับผม ไฟลี เนี่ยทั้งสองข้างเลยพุ่น นะครับ แต่งงามๆนะครับ อันนี้ขออนุญาตปิดไฟ นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเป็นนะครับหลังคาครับผมเสียบิ๊กใส่หลังคาใหญ่นะครับ หลังคาเก่ามันห่อนครับผมน้อยนะครับ ตัดออกนะครับ ตัดโครงหลังคาออกน้อยนึง นะครับย่นลงมานะครับ มันจะพอดีเลย นะครับ หลังคาใหญ่บาด หมดปัญหาคำว่าหลังคาน้อยนะครับ ผม อ่า แล้วก็ต่อมาครับผมจะเป็นหน้ากากหน้าซ่านะครับ ผม หน้ากากหน้าซ่า นะครับ ความการข่างเพื่อความสวยงามครับผม นะครับ ไอต่อไปครับผมเป็น เอ่อซี่คาดครับผมนะครับ หรือว่าฟันใบมีดนะครับ อันนี้ก็ใส่เพื่อความสวยงามครับผมนะครับบ่ต้องมาด่ามาว่าใส่เพชรยังไม่มีประโยชน์นะครับ ผมรถผมครับ ผมมักนะครับ เพื่อความสวยงามครับผม นี่ใส่ไปแล้วมันก็สวยงามครับผม พวกเจ้าบ่เข้าใจดอก พวกเจ้าใจเห็นบ่รักนะครับ ผม นะครับผู้ใดที่คอมเมนต์นะครับ ว่ามันบ่มีประโยชน์นะครับก็แล้วแต่หมู่เจ้าครับผมบ่อยากใส่ก็เรื่องของพวกเจ้านะครับ อันนี้รถผมครับ นี่ผมก็ใส่นะครับ เพราะว่าคือหลายๆคนนะครับ ในมุมมองนี่จังไดเขาก็ว่างามคือผมว่าแหละเออนะครับ ผู้ใดที่เพิ่นใส่รถไถอยู่นะครับ หรือว่าวัยรุ่นนะครับ ผมเขามองไปแล้วเขาก็ว่ามันงามครับผมนะครับ ถึงมันจะบ่มีประโยชน์หรือครับ หรือว่าบ่ได้ใช้งานนะครับ มันก็งามครับผม นะครับ คือคูโบต้าผมก็ใส่เห็นบ่นะครับ เพื่อหยังที่ครับใส่แล้วมันก็ดูดันขึ้นครับผมอ่าก็บ่เป็นหยังแล้วแต่พวกเจ้าครับผมบ่อยากใส่ก็บ่เป็นหยัง นะครับ อันนี้องศาใบมีดเดิมๆนะครับ ผมเพราะว่า องศาใบมีดเขาเฮ็ดมาตั้งอยู่แล้วนะครับ ผมซึ่งบ่ต้องแปลงนะครับ แต่ว่าคูโบต้านะครับ ผมซึ่งกลับกันคูโบต้ามันหักเข้าในเนาะผมตัดออกใส่บูทใหญ่ครับผม บูทใหญ่สลักใหญ่ครับนี่ เพื่อหยังที่ครับ มันหลวมครับของเก่านะครับหลวมมัน อันนี้มันก็เลยต้องใส่นะครับ ผมใส่บูทใหม่ นะครับกาสลักออกมันนั้นดินเวลาเขาจิกดินมันจะ ดินมันจะม้วนดีครับ อ่า เป็นหยังที่ครับ ผมคือบ่ใส่เหล็กเส้นคือหมู่นะครับ พวกเจ้าบ่เคยตำตอครับ ไปตามตอมันครับผมนะครับ แต่ขนาด แต่ขนาดแบบว่า มันชิดๆจังซี่ ใบมีดมันยังงอได้ครับ ตัวนี้ มันยังงอได้เลยนี่ ถ้า ไอไปใส่เหล็กเส้นนะครับ ผมนะครับ มันตัวนี้ห่างครับ ตรงช่วงนี้มันจะห่าง นะครับบ่ต้องถามครับผมนะครับลองส้นต่อ แบบเราบ่ได้ตั้งใจนะครับเออถ้าเราตั้งใจส้นมันก็บ่เป็นหยังดอกถ้าเราบ่ตั้งใจนะครับบางทีเราหันหน้ากลับหลังเนาะไถให้ไปดีๆนะครับ มันสิตำ เออพวกตอฝังดินเวลาเราไถพันสามสิมันจะบ่เห็นนะครับ บ่เหลือครับผมของผมนี่ยังงอเลยนี่ มองดีๆนะครับบิดมันจะบิดข้างหนึ่ง ขนาดบ่ได้ใส่เหล็กเส้นนะครับ ผมอ่า ก็แล้วแต่ อ่า แล้วแต่รถไผรถมันนะครับ ผมนะครับอ่าคนเฮามักบ่คือกันนะครับ บ่ได้ว่ากันนะครับ ผม มักแนวใดก็เฮ็ดเอาแนวนั้นนะครับ ต่อไปครับผมจะเป็นทอเดี๋ยวพาย่างเบิ่งฝั่งนั้น เป็นทอครับผม ท่อเดิมครับผมเดิมรถเซวิกท่อเดิม ท่อเดิมแต่ว่าผมพาท่อนะครับปลายเป็นปลายเลส ธรรมดา เดี๋ยวจะซื้อไทเทมาใส่อยู่ รถลูกค้าแล้วใส่ไทเทครับผมรถเจ้าของ เป็นท่อเลสนะครับ ผมเดี๋ยวจะซื้อมาใส่อยู่ท่อสามนิ้วนะครับ แล้ว ท่อนะครับผมผมพานะครับ อันนี้เป็นข้อเดิมนะครับผมปลายเดิมข้อเดิม นี่ก็หม้อพักก็อยู่ในนี่ แต่ว่าผม พาใส่มันออกนะครับ ผมค่าพาทอกับประมาณสี่ร้อยนะครับ เอาแต่ใส่เอาแต่ใส่มันออกซื่อๆนะครับ คันเราเอาใส่มันไว้นี่มันรถเทอร์โบเนาะมันก็ส่ำเหมือนเราใส่แมสนะครับใส่หลายอันมันก็ ระบายอากาศได้บ่เพียงพอนะครับ ผมตามมันออกมันก็ออกได้ปกติครับ แต่ว่า รอบคือบ่ต้องรอนะครับ ผมนะครับถ้าบ่เชื่อก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ รอบบ่ต้องรอเลยถ้าเราผ่าท่อแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้น้องไอ้หมอที่ไอ้หมอนั่นมันต้องรอรอบนะครับ เพราะว่า อ่า ตะแกรงในหม้อพักมันหลายนะครับ ผมเฉพาะเทอร์โบมันก็ มันรีดอากาศออกมานะครับ มันก็มาตันหม้อพักก่อนนะครับ แต่ว่าของผมผมผ่าออกเลยนะครับ เป็นหยังที่ผมคือบ่ต่อตรงเลยนะครับ ผมก็ มีเหตุผลครับ ผมมีเหตุผลของผมคือกันนะครับ เอ่อ อันนี้มันจะดังพอฟังนะครับคันเราไปผ่าออกเบิดมันจะดังแรงนะครับ แล้วก็ ไอ้ เวลาขับไปรถมันจะรำคาญเสียงนะครับ ผม นะครับเอาแล้วแต่ผู้มักครับผมนะครับ รถผมก็บ่มีหยังหลายครับผมส่วนมากก็แต่งเล็กๆน้อยๆครับผมส่วนมากเน้นใช้งานนะครับบ่ได้ อันนี้นะครับเวทหลังก็ข้างละห้าสิบกิโลครับ ผานหลังตัวนี้ตอนนี้ใส่ไว้เป็นผานไอ้ กลกิจครับ กลกิจโค้งเหลี่ยมนะครับ ผานหาไว้ยี่สิบสี่นิ้ว คูโบต้าครับผมนะครับคูโบต้านี่ก็จะ ใส่เวทคือกันนะครับ ผมข้างละยี่สิบห้ากิโลนะครับพร้อมกับล้อกับกระทะนะครับ ผม อ่า ให้มันห่างขึ้นครับผม เวลาเราดันดินไถให้มันจะบ่ค่อยฟรีนะครับ ผานหลังนะครับ ชุดนี้เป็นของนาซานะครับ ผานหาไว้ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ผม น้ำหนักดีขนาดเลยผานตัวนี้ น้ำหนักดีครับ เดี๋ยวจะไปลองไถให้เบิ่งครับผมนะครับ เดี๋ยวคำจักหน่อยก่อน นะครับนี่ อ่านะครับ ผมสำหรับท่านไหนที่ว่า ผานดีทุกค่ายครับ ผมมันก็บ่เสมอไปดอกครับผม บ่เสมอไปนะครับ บางค่ายเฮ็ดมาโครงสร้างนะครับ มันบ่ได้นะครับ มันก็ไถบ่ลงนะครับ ผม นะครับ ระยะองศานะครับพลาดไปหน่อยหนึ่งมันก็มีผลนะครับ ผม นะครับ ที่คอมเมนต์ผมนะครับ ที่ว่าไอ้ผานดีทุกค่ายมันแล้วแต่กับคนเข้าใจมันก็แม่นครับ ผมแต่ว่ามันก็บ่เสมอไป นะครับ เจ้ายังบ่เจอ ผานทุกค่ายหรอกนะครับ ผมข้อยเปลี่ยนผานมานี่สามค่ายแล้ว นะครับ ตอนแรกเป็นของตาช้างครับผม บ่ผ่าน นะครับขายออกนะครับโครงที่สองเป็นของ ซี เอ็ม ที ครับผม นะครับ เบา นะครับ มันก็บ่เชิงเบาหรอกแต่ว่า จั่งใดล่ะ คันท้ายยอมรับครับผมว่าตั้งง่าย แต่ว่า ผมสิว่าไงล่ะ <laughs> ผมก็อธิบายบ่ถูกนะครับผมอ่ะถือว่าดีทั้งคู่กันแล้วกันนะครับตั้งแต่ใช้มาแต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายอย่างครับผมนะครับคืออย่างเช่นผานพวนตัวเก่าของผมมันอาจจะระวีบ่ได้มันก็จำเป็นต้องขายออกนะครับผาน ซี เอ็ม ที นะครับอ่าตัวนั้นผมขายออกไปจักหมื่นสามหมื่น สามหมื่นสองมั้งใหม่ๆนะครับผมใหม่ๆผมขายออกนะครับบ่ขอบอกแล้วกันว่าเหตุผลเพราะหยังนะครับก็แล้วแต่ผู้มักครับผมบางคนก็ว่า ซี เอ็ม ที ดีนะครับ ที ที First ดีแล้วแต่แล้วแต่คนมักครับผมแต่ว่าผมก็บ่สามารถไปห้ามความคิดไผได้ดอกนะครับนะครับประมาณนี้นะครับเสาธงนะครับเสาธงแล้วก็ฟันใบมีดนะครับผมกับสลักใบมีดนะครับคูโบต้านี่แทบจะบ่หลายอย่างนะครับส่วนมากจะเดิมๆรถผมผมเน้นใช้งานนะครับหลายกว่านะครับเฮ็ดให้ขับดีนะครับแล้วก็เน้นใช้งานหลังคาเป็นหลังคาใหญ่นะครับคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับที่คอมเมนต์นะครับผมว่า New Holland นะครับผมดีกว่าสองค่ายนี้นะครับทันสมัยกว่านะครับหรือว่าออปชันที่มาดีกว่านะครับถ้าพูดถึงเรื่องความทันสมัยนะครับความล้ำหน้าเนี่ยข้อยการันตีเลยว่าบ่สู้คูโบต้านะครับอ่าบ่สู้คูโบต้านะครับผมจั่งใดติครับหนึ่งล่ะคือที่เขามาคือกันชนหน้าการ์ดหน้านะครับแข็งแรงทนทานนะครับซึ่งของคูโบต้าเนี่ยแบรนด์คูโบต้าเนี่ยนะครับระบบเกียร์นะครับพวงมาลัยองค์อ่าท่านั่งองศานะครับของอ่าคนขับนะครับของเขาเนี่ยเขาจะออกแบบมาค่อนข้างที่จะพอดีนะครับหลังคาบ่ได้เฮ็ดสูงจนเกินไปนะครับบังโคลนนะครับเป็นทรงโค้งนะครับอ่าเฮ็ดมาเหมาะสำหรับกับรุ่นนี้จะเป็นหน้าน้ำนะครับพวกสำหรับลุยน้ำแต่ผมบ่ได้ลุยน้ำดอกนะครับผมใช้ในงานไร่หลายกว่านะครับซุมื้อนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องความทันสมัย เอ็ม หกสอง นะครับเป็นเกียร์เอ่อไฮดรอลิก shuttle บ่ต้องเหยียบคลัตช์บ่ต้องหยุดรถสามารถเข้าเกียร์ได้เลยนะครับซึ่งในแบรนด์เดียวกันเนี่ยเอ่อในแบรนด์ของเอ่อต่างๆเนี่ยของผมนี่มันจะเป็นตัวมันจะมีตัวพิเศษเนาะหลายตัวตัวนี้ผมบ่บอกถึงเพราะว่ามันจะมีทั้งตัวห้าห้านี่มันจะมีทั้งไอ้สิบสองคูณสิบสองแล้วก็เป็นตัวอ่าธรรมดานะครับเก้าคูณสามธรรมดาก็มีนะครับแต่พูดพูดถึงถ้าเทียบเปรียบเทียบกันมันก็ถ้าบ่เว้าดีกว่า <laughs> มันเอาเป็นว่าถ้าเรื่องความทันสมัยนี่ยังบ่สู้คูโบต้าก็แล้วกันนะครับผมนะครับแต่ว่าเรื่องความทนทานมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานคือกันถามว่ารถมันดีทุกค่ายแหล้วครับอ่าแล้วแต่ผู้มักนะครับ New Holland ก็ดีผมเคยบอกแล้วครับว่ามักรุ่นใดซื้อรุ่นนั้นนะครับผมนะครับแต่ว่าผมนี่เป็นหยังผมเลือกสองแบรนด์นี้นะครับผมคือผมมักครับผมความมักส่วนตัวนะครับอันนี้รถผมอันนี้รถแม่ผม <laughs> นะครับ มันก็เลยเป็นว่า เอาเป็นว่าเอาง่ายๆเซลบิ๊กนะครับบ่ได้ให้ญ้อผู้ใดมาซื้อรถคือจั่งเซลบิ๊กดอกนะครับญ้อรถซื้อจอห์นเดียร์นะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ผู้ใช้งานครับผมมักรุ่นใดก็ซื้อรุ่นนั้นนะครับ แต่ถามว่าเอ่อมันดีบ่มันก็ดีทุกค่ายครับผมนะครับขึ้นอยู่กับผู้เจ้ามักนะครับอารมณ์อะไรนี่มัน กับรถนี่มันมันของคู่กันครับ มันมานำกันอยู่แล้ว แต่ว่าพวกเจ้าบ่ที่แบบว่าบ่ค่อยสรรหาอะไรครับผมนะครับ มันก็เลยบ่มีนะครับ เดี๋ยวต่อไปมันจะเปิดร้านอะไรอยู่ <laughs> นะครับ พี่น้องผมว่าคือบ่นะครับ เปิดร้านขายอะไรนะครับ ผม ถ้าเปิดก็เปิดอยู่ตะการนะครับ ผมอำเภอตะการนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อะไรรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับคูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์นะครับรถเกี่ยวนะครับผมจะเปิดขายอะไรอยู่นะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวขายเป็นอะไรรวมเนาะนะครับ <laughs> นะครับ คือบ่พี่น้องว่านะครับ ผมลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าคือบ่นะครับมีคนที่ซื้อก็เซวิกบ่อ่าเดี๋ยวจะเปิดอยุ่อำเภอตะการนี่แหละคือ <laughs> นะครับ ขายอยู่จังหวัดอุบลนะครับบ้านผมเองนี่แหละนะครับ คือบ่พี่น้องว่านะครับอ่าเว้าเล่นเว้าหัวไปนะครับ แต่ก็บ่แน่ครับผมบ่แน่บ่แน่ <laughs> ของพวกนี้มันบ่แน่ครับผมนะครับ ประมาณนี้สำหรับให้รีวิวนะครับกับประมาณนี้เนาะครับเนาะบ่มีหยังมากมายนะครับรถผมเน้นใช้งานนะครับ แต่ว่าเฮ็ดให้ขับสะดวกสบายขึ้นนะครับ ผม อ่า ซึ่งคือหยังนี่น้ำต่อนี่คือหลักๆเลยสำคัญครับต้องมีนะครับ ของต้องมีนะครับอย่างหน้าอ่าเสร็จละหกพันนะครับ ผมสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมนะครับ จุกอัดว่าจะเป็นจุกอัดนี่นะครับ ผม สปริงขาโครงขาขาดนะครับอ่าสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผม หรือว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์เองนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ผมว่าจะหรือว่าจะเป็นอะไรจอห์นเดียร์นะครับ อะไรแท้นะครับ ผมอะไรแท้น้ำมันโคกน้ำมันเครื่องนะครับ พวกต่างๆนะครับ ผมติดต่อกับผมเข้ามาได้เลยนะครับ ผมติดต่อได้ที่ครับผมศูนย์แปดศูนย์นะครับสองแปดสองเก้าสองห้าแปดนะครับ ผมอ่าสามารถสั่งซื้ออะไรกับเซลบิ๊กได้เลยนะครับ ผมนะครับ สนใจสิ่งใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับอ่านะครับส่งเคอรี่ครับผมมือเดียวนะครับ ได้รับของเลย ประมาณนี้นะครับครับถ้าท่านไหนดีชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ ผมกดติดตามช่องบิ๊กเทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไว้นำแน่นะครับ ผมนะครับก็มีหยังนะครับที่บอกผิดไปก็กราบขออภัยไว้นำนะครับ ผมทุกๆท่านนะครับ ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ ซี พี เอ็ม ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ